อย่าตกใจกับหน้าผียายดาวเด้อค่ะเด้อ ยายดาวใส่ไมค์ก่อนค่ะพี่น้อง อย่าตกใจกับหน้าผียายดาวเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า มื้อนี้ ยายดาวสิพา น้องนุ่งนะคะ พี่ๆน้องๆผู้ใดสนใจก็ได้อ้ายเอื้อยทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะ <coughs> คนที่มีผมหงอกนะคะ พี่น้อง เบิ่งยายดาวผมหงอกค่ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดคลิปหลายคลิปเราสิเห็นหงอกผมหงอกให้เบิ่งนี่ก็พาพี่น้องเห็นผมหงอกกับอีตน เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ <laughs> เฒ่าปานนี้ก็ยังมาง่อมเฮ็ด YouTube อยู่บัดสิว่าอีกเด้เออ ทนเบิ่งหน้าสดยายดาวเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า จักหน่อยยายดาวสิพาพี่น้องไปเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำนี่ค่ะพี่น้องจ๋า รวบไปจั่งซี้ก็เห็นเด้อเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ขาวๆรวบไปจั่งซี้ก็เห็นขาวๆค่ะโดยเฉพาะขอบๆริมๆนี่สิ สิขึ้นหลายพี่น้องเอ้ยอือ บัดนี้ตรงกลางนี่ค่ะตรงกลางนี่ขึ้นหลายที่สุดเห็นบ่พี่น้อง ตรงแหวกผมเนี่ย เห็นบ่พี่น้องขึ้นหลายหลาย เห็นบ่ แสกไปนี่ก็เห็นอีกเห็นบ่พี่น้อง หลายต่างๆนานารับบ่ได้หรอกค่ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่พี่น้อง <coughs> ยายดาวสิปิดผมขาวด้วยซองนี้นะคะพี่น้องจ๋าอ่า <laughs> มันติดกระเป๋ายายดาวมาตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้านะคะเนาะก่อนโควิดนะสามปีที่แล้ว ยายดาวก็ขี้เหนียวพ่อยายดาวพี่น้องจ๋าอย่าเอิ้นว่าขี้เหนียวเถอะเพราะว่าเพราะว่า ฝรั่งเพิ่นสอนให้เราใช้เงินนั่น เป็นนะคะ มันก็สิมีราคาที่สูงกว่านี้อยู่สี่สิบเก้า หกสิบเก้าบาทยายดาวบ่เอาฮู้บ่ค่ะพี่น้อง ซองนี้เท่าใดซองนี้ยี่สิบบาทค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวซื้อมาโอ้ยเป็นเป็นกล่องเป็นกล่องค่ะ ใส่ไปแล้วก็สิหมดบาทนี้ มื้อนี้เก็บของอีกค่ะพี่น้อง เก็บของเก็บกระเป๋า เตรียมเบิ่งเอกสารเตรียมเตรียมโละเสื้อผ้าอีกค่ะพี่น้อง ก็เลยไปเห็นนะคะในกล่องยายายดาวเฮ็ดเป็นกระถางไว้เนาะกล่อง กล่องยา ยายดาวก็เลยสิมาโกกผมนะคะพี่น้อง ประหยัดสุดๆค่ะ ปกติแล้วยายดาวก็สิใส่ ใส่ทีละซองแค่นี้ค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าหยังยายดาวเอาแตะโคนมันนะคะเอาแตะโคนปลายมันนี่ยายดาวสิบ่เอานะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่าหยังออกมาเขาก็สิปลายออกมางามๆ ถ้ายายดาวสิเอาหมดหัวนะยายดาวต้องเอาสามซองค่ะพี่น้องจ๋า ประหยัดสุดๆค่ะ สวยแบบคนมีอายุอย่างเรานะคะ ค่ะ ไปค่ะพี่น้องจ้าอ่า ระหว่างสิไปเอ่อโกกผมนี่ค่ะ ยายดาวก็สิไปล้างผมซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปล้างผมให้มันชุ่มชื้นนิดนึง แล้วยายดาวก็จั่งสิไป ไปฟอกในห้องน้ำนะคะ พี่น้องจ้าอ่า ระหว่างนี้ยายดาวต้มหน่อไม้กับเห็ดเผาะไว้นำค่ะ พี่น้องจ้าไปเบิ่งค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องจ้ายายดาวต้มต้มหน่อไม้กับอ่าเห็ดเผาะไปนำนะคะ ยายดาวลืมแนะนำค่ะ ยายดาวสิใส่วาสลีนเนาะค่ะเนาะยายดาวสิใส่วาสลีนทาขอบๆนี่ค่ะ พี่น้องจ้า อ่า น้ำมันบักกอกก็มีอยู่ค่ะน้ำมันบักกอกก็ใส่น้ำมันบักพร้าวค่ะ น้ำมันบักพร้าวก็ใส่ได้คือกันค่ะ บางคนเพิ่นก็ใส่แต่ว่ายายดาวบ่ใส่เนาะค่ะ ยายดาวใส่ตัวนี้ประจำค่ะใส่วาสลีนเนาะค่ะเนาะ ยายดาวก็สิเอาวาสลีนทา บัดที่นี่ แกงหน่อไม้แล้วบ่พอ อันนั้นยายดาวเอาไว้ถ้ากินค่ะ ยายดาวสิพาพี่น้องเฮ็ดอ่า แฮมเบอร์เกอร์นะคะพี่น้อง ยายดาวสิมาพาเฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์ต่อไปค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ยายดาวไปช้อปปิ้งมา ยายดาวไปนวดมาแล้ว ยายดาวไปนวดมาแล้วยายดาวก็เลยคิดอยากกินอ่าแฮมเบอร์เกอร์ เอาใจ เอฟ ซี นิดนึงค่ะเอาใจ เอฟ ซี ว่าเฮ็ดอาหารฝรั่งให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ประสบการณ์ของยายดาวเองค่ะยายดาวไปซอยอ่า ในร้านอาหารนะคะเพิ่นพาเฮ็ด คนสวีเดนนะคะเพิ่นพาเฮ็ดเพิ่นเปิดร้านอาหารนะคะ นะคะยายดาวไปฝึกงานอยู่หั่นค่ะ นี่ก็คือ ขนมปังสำหรับแฮมเบอร์เกอร์นะคะแล้วก็หมูสับพี่น้องยายดาวออกจากช่องแข็งเนาะ กะกะว่าเฮ็ดผมแล้วพอดีกะละลายพอดีค่ะพี่น้องจ้า ทดสอบความร้อนก่อนค่ะ ทดสอบความร้อนก่อนทดสอบน้ำอุ่นนะคะ อันนี้เป็นก๊อกน้ำอุ่นนะคะ เลี่ยงหน่อย เทเลยจ้าพี่น้องจ้า เห็นบ่ค่ะ เทลงเลย นะคะ เห็นบ่ สองช่องพี่น้อง เห็นบ่ สอง เฮาก็สิเริ่มลงตรงขาวๆก่อนนะพี่น้องเนาะ เห็นบ่คะฟองออกพี่น้อง ค่ะ เอาฟอกไปเลยค่ะ ฟอกไปฟอกไปจนทั่วหัวนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แต่อย่าลืมใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่า หลังจากนั้นถ้าเราไม่ใส่ถุงมือมันจะดำนะคะ แล้วมาเบิ่งตอนที่ว่า หมักผมไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะเนาะ เราล้างออกค่ะพี่น้องจ้า จากนั้นเราก็ เฮาก็รวบปลายผมขึ้นมาพี่น้อง มาขยำตรงกลางค่ะพี่น้องจ้า ขยำขยำ แล้วก็ ที่เหลือนี่ค่ะ เอามากว้านข้างหลังนะคะ หลังจากที่ ย้อมผมแล้วนะคะสระแล้วยายดาวก็มาเอา เอากระดาษนี่แหละค่ะพี่น้อง กระดาษทำครัวนี่ค่ะพี่น้องเช็ดนะคะ เช็ดบริเวณส่วนเกินบ่ให้มันดำนะคะเนาะ เดี๋ยวมันโดนไปมันสิฝังในอ่า
Do you want to know? Well, I've been thinking about you.
หลายคนเพิ่นบ่เข้าใจค่ะพี่น้องจ๋าว่า อ่า เห็นยายดาวใช้ชีวิตแบบนี้ เพิ่นก็ว่า โอ๊ย มาลำบากแท้ว่าซั้นว่า ก็ลำบากอีหลีค่ะพี่น้องจ๋า ลำบากอีหลี อ่า อันส่วนมากนี่มาดามเมียฝรั่งเพิ่นสิเข้าร้านเสริมสวยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอยู่นี่ยายดาวเข้าบ่ได้ค่ะ มันแพง มันแพงนะคะ ก็พ่อใหญ่เลาก็บ่ได้ว่าดอกค่ะ สิเข้าบ่เข้าก็ได้ เลาบ่ได้ยุ่งนำ อ่า เพราะว่าหยัง ยายดาวก็อยากช่วย ช่วยให้ อั่น สามีประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปอีกแหมค่ะพี่น้อง เพื่อว่าเงินคำกำแก้วเรานั้นสิได้ save นะคะ ได้ save ไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดซาน เอาไปใช้ในสิ่งที่จำเป็นนะคะพี่น้อง ต่างบ่ได้หยิบได้ยืมคนเนาะ อันใดประหยัดได้ยายดาวก็สิประหยัดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เช่นเสื้อผ้าหน้าแพรเนี่ย เสื้อผ้าหน้าแพรยายดาวก็บ่ค่อยซื้อเดะค่ะพี่น้อง อันนี้โอ๊ยสิปีกว่าแล้วยายดาวยังบ่ได้ย่างเข้า เข้า อ่า ร้านขายเสื้อผ้าเลยค่ะพี่น้องจ๋า อืม มัน มันบ่ได้มีความสำคัญกับยายดาวอะค่ะ ยายดาวใส่แต่เสื้อผ้าเก่าเก่าค่ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง ยายดาวก็อยากประหยัดเนาะค่ะเนาะ ประหยัดเงิน เรา เรา เราประหยัดอันหนึ่งมันก็ไปพูนอันหนึ่งขึ้นนะคะ เราก็สิได้เอาไปใช้ในสิ่งที่เราจำเป็นนะคะ เพราะว่าเงินคำกำแก้วนี่จำเป็นมานี่ยืมไผบ่ได้เดะค่ะพี่น้องคะ ย่างกอซอไปหาเพิ่นนี่ร้อยสองร้อยบาทเพิ่นก็ว่าเราขอทานล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวผ่านชีวิตมาหมดแล้วค่ะ กับคำดูถูกดูแคลน บ่มีเงินอีหลีสิซื้อข้าวซื้อน้ำให้ลูกกินสมัยนั้นเนาะ ผัวยายดาวไปญี่ปุ่นบ่ส่งเงินส่งคำยายดาวลำบากลำบน เออ ยายดาวไปยืมเงินเขาแค่นั้นล่ะค่ะร้อยสองร้อย เขาเอาไปนินทา ไปเว้าถึงฮอดหูแม่ย่าแม่ผัวนะคะ อืม จนได้เกิดเรื่องเกิดราวจนได้เลิกกันกับผัวไทยล่ะค่ะพี่น้องจ๋า เออ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ยายดาวเลยแบบว่าบ่ไว้ใจไผอีกแล้วค่ะ แล้วก็ยายดาวบ่มียายดาวก็สิบ่ยืมคนนะคะ ยายดาวสิใช้เท่าที่ยายดาวมีเท่านั้นค่ะพี่น้องจ๋า บางคนเพิ่นก็ว่า อั่น ได้ผัวฝรั่งขี้งกขี้เหนียวเนาะจั่งซี้นะ เออ เบิ่งผัวผู้อื่นเขาดูว่าซั้น มาเมืองไทยแต่ละเทื่อนี่จักซื้อเหล้าซื้อเบียร์เรื่องเลี้ยงคน พ่อใหญ่ข้อยเลาบ่กินเหล้ากินเบียร์ เลาเลยบ่ได้ไปใส่ใจแนวนั้น บัดทีนี้ยายดาวสิไปใช้เงินคำกำแก้วอิหยังเลาก็บ่ได้ว่า เลาดีตรงนี้ล่ะค่ะพี่น้องพ่อใหญ่ข้อย เออ ข้อเสียเลาก็หลาย ข้อดีเลาก็มีนะคะพี่น้องจ๋า อืม อั่น ลำบากปานนี้เป็นหยังจั่งบ่เลิกบ่ราไปหาผัวใหม่ว่าซั้นว่า มาทนอยู่เฮ็ดหยังว่าซั้น เออ มาทนอยู่เฮ็ดหยังว่าซั้นว่า บางคนมันก็เข้ามาเม้นมาด่ายายดาวเนาะค่ะเนาะ ไปหาผัวใหม่ได้แล้วว่าซั่นว่า มาอยู่เฮ็ดอิหยังว่าซั่นว่า แม้กระทั่งพี่น้องยายดาวก็ได้ไล่ไปเอาผัวใหม่ บ่ให้เอาพ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่ขี้ทุกข์นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับพ่อใหญ่แล้วนี่ เรามีคุณค่าทางจิตใจของยายดาวเพราะหยัง บ่มีผู้ใดเลยมาซอยฉุดมือยายดาวออกจากนรก ขึ้นจากนรกแล้วก็ซอยลูกยายดาว มีมือพ่อใหญ่เท่านั้น สองมือของพ่อใหญ่เท่านั้นค่ะ มาซอยดึงยายดาว วิทย์จากหม้อนรกกับลูกยายดาวค่ะ ลูกยายดาวมีอยู่มีกินซุมื้อนี่ย้อนพ่อใหญ่เฒ่านี่ล่ะค่ะ ดูแลมาเป็นผู้มีพระคุณมาตลอดค่ะพี่น้องจ๋า อืม บางคนมันก็เข้ามาว่าเนาะค่ะเนาะ เข้ามาว่าอัน <coughs> อันนี้ตั้งแต่หลายเดือนแล้วค่ะ ห้าหกเดือนแล้วเพิ่นว่า เข้าใจคำว่ามาดามผิดหรือเปล่าว่าซั่นว่า ว่ายายดาวลำบากลำบนปานนี้ก็ยังกล้าตั้งชื่อเจ้าของว่าเป็นมาดามเนาะค่ะเนาะ อืม มาดามในที่นี้ก็คือว่า อ่า มันเป็นชื่อที่ใส่คำนำหน้า เมื่อหลายร้อยปีก่อน ยิ่งโดยเฉพาะอยู่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ เพิ่นสิใส่คำนำหน้าว่ามาดามเนาะค่ะเนาะ <coughs> ที่เพิ่นแต่งงานกับสามีฝรั่งนะคะ เพิ่นก็สิเป็นแม่ม เป็นมาดาม เพิ่นก็แต่งกับผัวเพิ่นเป็นสามีฝรั่ง อืม อันนี้ประวัติมาก็เป็นร้อยสองร้อยปีก็ประมาณนั้นเนาะค่ะ ยายดาวรู้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ยายดาวก็เลยสิเว้าส่ำนี้ว่า คำว่ามาดามเนี่ย มันมาจากต้นกำเนิดมาจากประเทศฝรั่งเศสนะคะพี่น้องจ๋า มาจากประเทศฝรั่งเศส อ่า สำหรับผู้หญิงที่อายุอยู่กินกันไปห้าสิบปี เพิ่นก็สิเอิ้นมาดามไปนะคะ ใช้คำว่ามาดาม คำคำนี้มาจากประเทศ อ่า ฝรั่งเศส บัดนี้บรรดาเมียฝรั่งนี่ บ่ว่าสิไปทางใด บ่ว่าสิไปติดต่อราชการ หรือว่าไปติดต่ออิหยังต่างๆ ในต่างประเทศ เช่น ไปหั้นไปนี่ไปประเทศตุรกีไปสนามบินสนามบินนั่นสนามบินนี่ เราสิไปกินข้าวนำช็อปต่างๆ นำหยังต่างๆในต่างประเทศ อ่า เพิ่นก็สิถามว่า อ่า อ่า เจ้ามักแนวใดมาดาม บอกผมได้เพิ่นก็สิว่าจั่งซี้นะคะ What you like madam Welcome in madam เพิ่นก็สิว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิเชิญยายดาวไปซื้อของเพิ่น กินข้าวนำเพิ่นนะคะ ไปร้านอาหารเพิ่นก็สิว่า Hey madam madam เพิ่นก็สิเอิ้นมาดามเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไปเมืองไทยนะคะ สถานที่ท่องเที่ยว เช่นพัทยาอิหยังยายดาวได้ไปแค่พัทยายายดาวก็เลยรู้แค่พัทยาอยู่พัทยาจั่งซี้อ่าร้านขายของพวกต่างชาติเช่นพวกอินเดียพวกแขกส่วนมากอินเดียสิให้เกียรติเราเพิ่นสิเอิ้นมาดามมาดามมาดามตลอดนะคะอืมร้านต่างๆเพิ่นก็เอิ้นมาดามนะคะเอิ้นเรามาดามเนาะค่ะเนาะก็บ่ผิดแปลกดอกค่ะอย่าว่าให้กันอืมเกิดชาติเดียวอย่าว่าให้กันเถาะค่ะพี่น้องค่ะสิใช้มาดามหรือสิบ่ใช้มาดามก็ขอให้ใช้ชีวิตที่ดีและมีสติก็พอแล้วค่ะพี่น้อง
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and you can get back to listen because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.
เห็นบ่ค่ะพี่ น้อง
There is so much love to give.
เรียบร้อยแล้วจ้าเห็นบ่อย่างน้อยตรงกลางเรานี่ก็ดำสนิทแล้วนะคะขอบขอบดิกะบ่มีหยังนะคะพี่น้องจ๋าเห็นบ่ค่ะมันมันก็ยังดีกว่าบ่โกกเนาะค่ะนะยี่สิบบาทง่ายๆค่ะซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะพี่น้องจ๋าเบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้องเห็นบ่เฮาก็มั่นใจขึ้นหลายค่ะพี่น้องจ๋าเห็นบ่เห็นบ่ตรงกลางจากขาวมันก็ไม่น่าเกลียดนะคะขาวๆนี่คือหนังหัวนะคะพี่น้องจ๋าคุ้มค่ะยี่สิบบาทยายดาวซื้อนะคะพี่น้องจ๋า <laughs> โอ๊ยไปแล้วค่ะ
On this beautiful day, and I'm smiling, holding on to you tight. I guess our hearts cannot lie, and it feels so right. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know.